คลิปนี้เป็นคลิปชมทุ่งค่ะพี่น้อง ชมทุ่งข้าวทุ่งนาค่ะพี่น้อง นาข้าวค่ะ แม่ขาวถ่ายทำไว้เดือนหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ บ่มีเวลา <laughs> บ่มีเวลาอัพลงยูทูบค่ะ ก็เลยช่วงนี้ถึงได้เอามาลงใหม่ค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ตามมาชมทุ่งนำแม่ขาวเลยจ้า
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนค่ะ แม่ขาวพามาเบิ่งข้าวงามค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิค่ะพี่น้องจ๋า นับไปอีก 20 มื้อแม่ขาวสิได้เกี่ยวข้าวแล้วจ้ะ เป็นข้าวหอมมะลิฮวงยาวๆ ค่ะ ค่ะ ถอกแล้ว เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งทางพู้นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ขาวสิพาย่างไปเบิ่งทางพู้นจ้ะ แสงเด้อจ้า ถ่ายย้อนแสง ผักอันนี้พี่น้อง หอม หอม ผักปากกะแยง หอมดอกผักกะแยง ผักกะแยงพี่น้อง ยังหอมเลย ใส่แกงหอยคือสิแซ่บแหมเนี่ย เด็ดดมไปนำ ใส่แกงหอยคือสิแซ่บดี คันแท้ก็หกบาดเนี่ย ว่าใกล้สิใกล้เกี่ยวข้าวแล้วว่าซั่น บ่ฉีดยา บ่ฆ่าหญ้า อยากห่างอยู่พี่น้องหม่องนี่ แต่ว่าก็กอใหญ่ดีอยู่ เห็นบ่จ้ะ อันนี้ถ่ายบ่ย้อนแสงก็จะเห็นฮวงข้าวงามๆ ค่ะ ถอกแล้วพี่น้อง ข้าวถอกแล้วจ้ะ ข้าวมะลิงามๆ จ้ะ ไฮ่นี่จะเป็นข้าวมะลิค่ะพี่น้อง ส่วนข้าวเหนียวอยู่ทางพุ้นค่ะ สูงๆ พุ้นพี่น้อง ถ่ายย้อนแสงเด้อจ้ะ พุ้นตะวอนยืนอยู่พุ้น ท่วมหัวตะวอนเลย ตกน้ำซะเนาะ โอ้ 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 ตกน้ำซะเนาะ เกือบตกน้ำพี่น้อง เกือบตกน้ำจ้ะ ท่วมหัวเลยแม่พี่น้อง น้ำก็ยังหลายอยู่ค่ะ ถ้ากินปลาขอน ถ้าจับปลาขอน ไป ข้าวล่มแล้ว งามหลายล่มเลยจ้ะ อันนี้ ส่วนนี้เป็นข้าวเหนียวเด้อค่ะพี่น้อง ถอกแล้วคือกัน ข้าวเหนียวข้าว กข 6 จ้ะ ตายล่ม ก็ยังมีน้ำอยู่ค่ะ สิได้เกี่ยวอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวลุยน้ำดอก ส่วนฮอดยามเกี่ยวก็สิจ้ะ ส่วนฮอดยามเกี่ยวก็สิอันนั่นพอดีล่ะ สิแห้งพอดีล่ะค่ะ ลอยกระทงได้เกี่ยวข้าวพอดีล่ะพี่น้องเอ้ย อากาศก็เริ่มหนาวแล้ว ย้านแต่ฝนมาผ่าอีกเท่านั้นล่ะ ข้าวล่ม ฮะ มาหว่านปุ๋ยมื้อนั้นบ่ทันได้ล่มติ บ่ทันได้ล่มแล้วก็บ่ทันได้ซอดแม่นบ่ แต่ว่าซอดมันก็ยกขึ้นอยู่ดอก ฮวงมันยกขึ้น คอมันยกขึ้นอยู่ งามอยู่ ท่วมหัวเลย แต่ว่าข้าวเหนียว กข 6 เป็นหยังคือจั่งเป็นใบด่างๆ จั่งซี้ ข้าวเจ้าบ่เป็นเด้ ข้าวเจ้าบ่เป็น ถ้าเบิ่งตอนเป็นอัน ตอนเกี่ยวพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิมีผลเสียอีหยังบ่ ถ้าใบมันเป็นลักษณะนี้นี่ ใบด่างๆ นี่ บ่แน่ใจว่าจะมีผลเสียอีหยังบ่ ถ้าเบิ่งตอนเกี่ยวค่ะ ฮกหลายก็สิย่างได้แต่นำคันแทนั่นล่ะ คือสิเลาะเบิ่งทางพุ้นบ่ได้ดอก มันฮกโพด ฮะ ย่างได้บ่ น่ะ ข้าวเจ้าบ่เป็นเด้พี่น้อง ข้าวเจ้าสดใสงามอยู่ ข้าวเจ้ามะลินี่ จะบ่ใบด่าง จะงามอยู่ค่ะ แต่ว่าข้าวเหนียวจะเป็นใบด่างๆ ต้องรอเบิ่งว่าอัน ตอนที่เฮาอันนั่น ตอนที่เกี่ยว ตอนที่จะมาเกี่ยวน่ะ ตอนเก็บเกี่ยว มันจะเป็นแบบใดค่ะ จะได้ผลดีหรือบ่ แต่ข้าวเจ้านี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ เอาล่ะจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่ขาวชาวบึงกาฬแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดติดตามแม่ขาวค่ะ สำหรับเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่ แม่ขาวก็จะตามไปเยี่ยมเยียนทุกๆ บ้านเด้อจ้า อาจจะช้าแน่ค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะ แต่ว่าก็จะตามไปทุกคนเด้อจ้า ใจเย็นๆ จ้า แม่ขาวตามไปแน่นอนเลยจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ